ชี้จุดต่อสัญญาณ line out แอมป์จิ๋วคาราโอเกะ D เก้าร้อย นะครับ จากบอร์ด D เก้าร้อย จุดนี้นะฮะก็คือจุดต่อเสียงออกนะครับ อ่า ดูตำแหน่งที่เขาสกรีนไว้นะครับ D A C R ก็คือเสียงออกด้านขวานะครับ A G N D ก็คือ ground ของสัญญาณนะครับ และก็ D A C L ก็คือเสียงออกด้านซ้ายนะครับนี่บอร์ด Op Amp DIY จะทำหน้าที่เพิ่ม gain สัญญาณ line out ที่เราต่อออกจาก D เก้าร้อย ต้นที่ตำแหน่ง L out นะครับ คือเสียงด้านซ้ายนะครับ ต่อไปนะฮะ ground ของสัญญาณนะครับ และตำแหน่งสุดท้ายเสียงด้านขวานะครับ R out นะฮะ ซ้ายมือสุดนะครับ สัญญาณ line out จาก D เก้าร้อย มาเข้าบอร์ด Op Amp DIY ที่ตำแหน่ง Input และก็ออก Output ไปเข้าแอมป์จิ๋วบอร์ดอื่นที่เรามาต่อพ่วงกับแอมป์จิ๋วคาราโอเกะ D เก้าร้อย นะครับ เพิ่ม volume นะครับ